ประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล โดยอาจารย์เป็ด podcast สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าเทคโนโลยี วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไป สู่จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทางเทคโนโลยี ที่เปลี่ยนแปลงโลกของเรา นั่นคือการกำเนิดของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ พี ซี ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง ยุคก่อนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ก่อนที่จะมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล คอมพิวเตอร์ในยุคแรก ๆ นั้นมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร บางเครื่องต้องใช้พื้นที่เท่ากับห้องทั้งห้อง คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกที่มีชื่อว่า ENIAC ซึ่งสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า มีน้ำหนักถึง สามสิบ ตัน ใช้พลังงานไฟฟ้ามหาศาล และราคาแพงมาก จนมีเพียงองค์กรขนาดใหญ่ หรือหน่วยงานรัฐบาลเท่านั้น จุดเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อมีการคิดค้นไมโครโปรเซสเซอร์ชิปประมวลผล หรือที่เรียกว่า ซี พี ยู ชิปตัวแรกของโลกคือ Intel สี่พันสี่ ซึ่งถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยบริษัท Intel ทำให้สามารถย่อขนาดคอมพิวเตอร์ให้เล็กลงได้อย่างมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อ Altair แปดพันแปดร้อย ถูกเปิดตัว ถือเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเครื่องแรกที่วางจำหน่ายในรูปแบบชุดประกอบสำหรับนักประดิษฐ์สมัครเล่น มันไม่มีหน้าจอไม่มีแป้นพิมพ์ แต่มันจุดประกายความคิดว่าคอมพิวเตอร์ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องมือสำหรับองค์กรขนาดใหญ่เท่านั้น บุคคลธรรมดาก็สามารถเป็นเจ้าของได้ ยุคบุกเบิก Apple Commodore และ ที อาร์ เอส แปดสิบ ความก้าวหน้าครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด เมื่อมีการเปิดตัวคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลรุ่นสำคัญ สาม รุ่นพร้อมกัน Apple ทู Commodore พี อี ที และ ที อาร์ เอส แปดสิบ ซึ่งถือเป็น สาม พี่น้องแห่งปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด ที่ทำให้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เริ่มเข้าถึงผู้บริโภคทั่วไปได้มากขึ้น Apple ทู ถูกสร้างโดย Steve Jobs และ Steve Wozniak เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถในการแสดงกราฟิกสี และกลายเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปชั้นนำสำหรับตลาดครัวเรือนและการศึกษา การปฏิวัติของ ไอ บี เอ็ม พี ซี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ไอ บี เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ ได้เปิดตัว ไอ บี เอ็ม พี ซี ซึ่งกลายเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับอุตสาหกรรม สถาปัตยกรรมแบบเปิดของ ไอ บี เอ็ม พี ซี ทำให้บริษัทอื่น ๆ สามารถผลิตคอมพิวเตอร์ที่เข้ากันได้กับซอฟต์แวร์ของ ไอ บี เอ็ม เราเรียกเครื่องเหล่านี้ว่า ไอ บี เอ็ม พี ซี Compatibles หรือที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่า พี ซี สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือการที่ ไอ บี เอ็ม เลือกใช้ระบบปฏิบัติการ เอ็ม เอส ดอส จากบริษัทเล็กๆ ชื่อว่า Microsoft ของ Bill Gates และ Paul Allen ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Microsoft กลายเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ในเวลาต่อมา ยุคของ Apple Macintosh ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Apple ได้เปิดตัว Macintosh ซึ่งปฏิวัติวิธีที่ผู้คนใช้งานคอมพิวเตอร์ ด้วยอินเทอร์เฟซแบบกราฟิกที่ใช้เมาส์ในการควบคุม แทนที่การพิมพ์คำสั่งผ่านหน้าจอสีดำแบบเดิม Macintosh ทำให้การใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องง่ายและเข้าถึงได้สำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้ทางเทคนิค สงครามระบบปฏิบัติการในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Microsoft ได้พัฒนา Windows ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่มีอินเทอร์เฟซแบบกราฟิก คล้ายกับ Macintosh Windows สามจุดศูนย์ ที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ Windows เก้าสิบห้า ที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำให้คอมพิวเตอร์ พี ซี กลายเป็นที่นิยมในบ้านและสำนักงานทั่วโลก การเติบโตของอินเทอร์เน็ตในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อินเทอร์เน็ตเริ่มแพร่หลายในหมู่ผู้ใช้ทั่วไป เว็บเบราว์เซอร์อย่าง Netscape Navigator และต่อมาคือ Internet Explorer ทำให้ผู้คนสามารถท่องเว็บได้ง่ายขึ้น คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการทำงานหรือความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นประตูสู่โลกออนไลน์อีกด้วย ยุคของแล็ปท็อปและคอมพิวเตอร์พกพา ในขณะที่เทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น คอมพิวเตอร์ก็มีขนาดเล็กลงและพกพาได้มากขึ้น ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ สองพัน แล็ปท็อปได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไอ บี เอ็ม ThinkPad Dell Latitude และ Apple PowerBook กลายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับนักธุรกิจและนักเรียน นักศึกษา การมาถึงของสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ในปี สองพันเจ็ด Apple เปิดตัว iPhone และในปี สองพันสิบ เปิดตัว iPad ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคคอมพิวเตอร์แบบพกพาที่ใช้หน้าจอสัมผัส อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้มาแทนที่คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลทั้งหมด แต่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนใช้งานเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในปัจจุบัน แม้ว่าอุปกรณ์พกพาจะได้รับความนิยมมากขึ้น แต่คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลยังคงมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรา พี ซี ในปัจจุบันมีประสิทธิภาพสูงกว่าเมนเฟรมยักษ์ในอดีตหลายพันเท่า เราใช้คอมพิวเตอร์สำหรับการทำงาน การเรียน ความบันเทิง และการติดต่อสื่อสาร คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลยังคงมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง จากคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทั่วไป สู่เครื่องคอมพิวเตอร์ All-in-One ที่มีหน้าจอและ ซี พี ยู รวมกัน ไปจนถึงอุปกรณ์ไฮบริดอย่าง Microsoft Surface ที่สามารถใช้งานได้ทั้งเป็นแท็บเล็ตและแล็ปท็อป สรุป ประวัติศาสตร์ของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว และต่อเนื่อง จากเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ใช้ในองค์กร สู่อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านและกระเป๋าของทุกคน คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลได้เปลี่ยนแปลงวิธีที่เราทำงาน เรียนรู้ และสื่อสาร ประวัติศาสตร์นี้ยังคงดำเนินต่อไป และน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าเทคโนโลยีจะพาเราไปในทิศทางใดในอนาคต ขอบคุณที่รับฟัง เราหวังว่าคุณจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในวันนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปของเรื่องเล่าเทคโนโลยี โดยอาจารย์เป็ด สวัสดีครับ